สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่วาดจะมาอัปเดต อาการที่ พี่วาดไปฉีด แอสตร้าเซเนกาวัคซีนเข็มแรกมาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมนะ 16 กรกฎาคม 2564 นะ พี่วาด ฉีดได้ 16 17 18 19 20 21 นะวันนี้เป็นเวลา 5 วันเนาะ 5 วันนี้พี่วาดไม่ได้มี ผลข้างเคียงอะไรเลยนะ ยังใช้ชีวิตปกติ ดำเนินชีวิตปกติไม่ได้รู้สึก เป็นไข้หรือมีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้นณเวลานี้ตอนนี้ถือว่า เป็นความโชคดีของพี่วาดที่ พี่วาดไม่แพ้เพราะว่าตอนที่พี่วาดไปฉีดยา พี่วาดมีความดันขึ้นสูง181ไม่รู้เป็นเพราะว่าเราตื่นเต้นด้วยหรือเปล่าหรือว่า แต่ความดันขึ้น181ปกติแล้ว180เขาก็จะไม่ฉีดให้แต่นี่ของพี่วาด181มันเกินมา1ก็เลยต้องไปพบแพทย์ก่อนที่เขาจะฉีดวัคซีนแต่ทีนี้พอหมอเขาถามเราว่าเราปวดหัวเวียนหัวไหมณวันนั้นเราก็บอกว่าเราไม่ได้ปวดหัวเราไม่ได้เวียนหัวคุณหมอก็เลย ให้เราฉีดได้น่าจะเป็นเพราะว่า พอเราเข้าไปในห้องนั้นแล้วเราเกิดความตื่นเต้นทั้งที่ว่า <coughs> พี่ว่าจะเล่าอาการย้อนหลังเนาะ จะเล่าอาการเล่า ความที่ถามว่าเราตื่นเต้นไหมพี่ว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะเพราะว่าเรารู้เราเตรียมใจเรา กลัวอย่างเดียวกลัวจะไม่ได้ฉีด กลัวความดันขึ้นสูงแล้วเราจะไม่ได้ฉีด แต่สิ่งที่กลัวก็คือมันก็ขึ้นสูงจริงแล้วคุณหมอถามว่าปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เวียนหัวไหมณเวลานี้บอกไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะคุณหมอแต่ในความรู้สึกของเราคือหัวใจเราเต้นแรงหัวใจเราเต้นแรงมากเต้นตุบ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 จนเรารู้สึกว่า เฮ้ย หัวใจมันจะมาเต้นอะไรตอนนี้แรงๆมาทั้งๆที่เราไปนั่งอยู่ข้างนอกนั่งอยู่ตอนที่รอคิวตอนที่ยังไม่ได้เข้ามา ใกล้ที่สุดที่เราจุดที่เราจะต้องฉีดแล้วเนาะ มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอเราเห็นหมอนั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้คือซักประวัติตรงนู้นคือหมอฉีดณเวลานั้นนะคือสิ่งที่เรา ตื่นเต้นที่สุด ตื่นเต้นของพี่วาดก็คือเรา กลัวที่จะไม่ได้ฉีด พี่วาดนั่งภาวนานะ นั่งภาวนา ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ขอให้เราได้ฉีด ก็นั่งภาวนาแบบนี้แล้วก็นั่งร้องเพลงด้วยซ้ำ นั่งร้องเพลงเรื่อยเปื่อยคือเราอยากทำใจให้มันสบายๆถามว่าเครียดมันไม่ได้เครียดอะไรเลยยังพูดกับเพื่อนเลยว่าเฮ้ยเรานั่งร้องเพลงด้วยซ้ำเพื่อนดิยังวิตกกังวลแต่พี่ว่าไม่ได้วิตกกังวลอะไรเลย วิตกกังวลอยู่อย่างเดียวคือหนึ่งกลัวจะไม่ได้ฉีด เราก็นั่งร้องเพลงนั่งร้องเพลงไปอีก3-4 คิวก็จะถึงเราเราก็นั่งร้องเพลงขยับไปก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำใจสบายๆก็ยังถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะแต่พอไปวัดคุณหมอบอกเดี๋ยวนั่งพักก่อน180พอสักพักหนึ่งวัดอีกที181ก็แต่คุณหมอท่านก็เลยพูดว่า วันนี้มีแต่คนมาแล้วความดันสูงน่าจะตื่นเต้น แล้วเขาก็เลยบอกแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ไปพบแพทย์ก่อน พี่ว่ายก็ถูกส่งไปพบแพทย์แพทย์ก็เลยถามว่าคุณปวดหัวไหมคุณเวียนหัวไหมพี่ว่ายก็บอกว่าไม่เป็นเลยค่ะ แล้วก็เขาก็เขียนมาในนั้นว่าฉีดได้ จนเราไปฉีดยาแล้วก็น่ะมีคลิปวิดีโอมา ไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาซึ่ง <laughs> พี่วาดกลัวนะกลัวว่าความดันเราขึ้นสูงแล้วมันจะมีผลข้างเคียงกับเราทีหลังตอนที่เราฉีดเสร็จกลับมาแล้วไงณวันนี้5วันไม่มีอาการใดๆเลยใช้ชีวิตปกติ นอนปกติ แล้วก็สิ่งที่เราดูแลเพิ่มเติมจากการที่เราไปฉีดยาก็คือว่า เรากินข้าวให้มันเร็วค่ะแล้วปกติพี่ว่าจะกินข้าว ทุ่ม 2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเลิกงานไปปุ๊บ ประมาณ6 โมง6 โมง6 โมงกว่าๆพี่ว่าจะกินข้าวแล้วจะกินข้าวแล้วก็ เดินใช้กิจกรรมเดินไปหาพี่สาวมั่งเดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆแต่จะไม่กินเสร็จแล้วเราจะไปนอนเล่นโทรศัพท์อะไรเลยแบบนั้นพี่ว่าจะไม่ทำเหมือนแต่ก่อนแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะจะมาอัปเดต ให้ทุกคนฟังว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้ แพ้ทุกคนเสมอไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวเนาะทุกคนทำใจสบายๆเลยค่ะฉีดเถอะค่ะฉีดเนาะฉีดแล้วมันก็ อย่างน้อยก็ยังเป็นภูมิคุ้มกันให้เราอะ ได้ในระดับหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเราได้วัคซีนไม่ใช่ว่า โมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ เราได้ตัวนี้มาก็ถือว่าโอเคเนาะ โอเคค่ะขอบคุณนะขอบคุณเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่า5วันไปแล้วหลัง5วัน6วัน7วันจะไปจนถึงนู่นน่ะ15วันนั่นแหละรอดูอาการไปเรื่อยๆเพราะว่า เรายังไงอะ ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้มันอาจจะเกิดอะไรเอฟเฟกต์มาทีหลัง เราก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองและดูอาการของตัวเองไปวันต่อวัน ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่บ้านขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่มีความรักให้กับคู่รัก YouTube Freedom ด้วยดีเสมอมาขอบคุณค่ะ